วงเวียนสระแก้วเอาไว้ ชูสองนิ้วหน่อยตัวเล็กชูสองนิ้วหน่อย สองนิ้วหน่อยครับ โอเค น่ารักมากเลย ขอถ่ายต่อ <laughs> เวียนสระแก้วไว้นี่จะเก็บรายละเอียดต่อกลัวแสงหมดนะ โทษครับดูไม่ออกใช้โทรศัพท์ส่องดูนะรูปใหญ่จัดนะ รู้ไหมครับที่ไหนครับเนี่ย โทษครับที่ขวางทาง ชอบใจบางที่กล่องได้ครับ เบี้ยวหรือเกินวาดใหญ่จัด โอ้โหรู้ไหมคะที่ไหนคะเนี่ยรู้ไหม <laughs> เดี๋ยวพาเดินเข้าสระแก้วที่คลองถมลพบุรี <laughs> มองไม่เห็นแล้วแสง ขอบคุณทุกคนที่ให้ตังมาครับ โอ้ได้จากค่าข้าวแล้ววันนี้
อาบน้ำแล้วครับ ไปวาดรูปมาโรงเรียนวิ่งรอบสนามบอล หลายรอบเลยเหนื่อยสงสัยพรุ่งนี้จะไม่ได้วาด อาบน้ำซักผ้าล้างจาน ไปตัวทุกคน ไปคลองถมโพสต์ไปก็ลืมให้กำลังใจยุคโควิดเลย มัวแต่วาดรูปโทษครับ พ่อหลวงครับ